บทเพลงธรรมะแห่งปัญญา นี่คือรายการ เที่ยวธรรม ถิ่นศาสนสถาน
ก้าวเดินตามรอย ด้วยใจ ที่ศรัทธา แสงแห่งปัญญา นำพาเราก้าวไป สู่ถิ่นศาสนาสถานที่ซ่อนความหมายไว้ ให้ใจ ได้พบ ความสงบภายใน ตามรอยศรัทธาหาใจสู่ความดีณศาสนสถานแห่งนี้ที่แสงคำสอนใจเดินไปพบธรรมะสะท้อนความหมาย สัมผัสความงามแห่งศรัทธา ในใจ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมากในยุคต้นพุทธศตวรรษที่ 25 ท่านคือ หลวงพ่อโอภาสีครับ ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงทั้งในด้านธรรมะและวิชาอาคม เรียกได้ว่าเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัดและมีอิทธิพลต่อศรัทธาของคนไทยในยุคนั้นมากทีเดียว หลวงพ่อโอภาสี เดิมท่านมีชื่อว่า พระมหาชวน เป็นชาวจังหวัดอ่างทองครับ ก่อนที่ท่านจะบวช ท่านได้ศึกษาในหลายศาสตร์ รวมถึงวิชาอาคม พุทธศาสตร์ และความรู้ทางจิตวิญญาณ ท่านมีความตั้งใจตั้งแต่ต้นที่จะเผยแผ่ธรรมะให้เข้าถึงได้ง่าย โดยเฉพาะการเน้นศีลสมาธิและปัญญาเพื่อให้ผู้คนสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง อาศรมบางมด ที่ที่เราอยากพูดถึงในวันนี้ก็คือ อาศรมบางมดครับ นี่ เป็นสถานที่ที่หลวงพ่อโอภาสีใช้ปฏิบัติธรรม และเผยแผ่คำสอนให้กับผู้ที่มีศรัทธา อาศรมบางมดตั้งอยู่ในเขตจอมทอง กรุงเทพมหานคร สมัยนั้นไม่ใช่แค่คนกรุงเทพเท่านั้น ที่เดินทางมาหาท่าน แต่ยังมีผู้คนจากทั่วประเทศที่อยากมารับคำแนะนำจากหลวงพ่อ อาศรมนี้ไม่ได้ใหญ่โตหรูหราเลยนะครับ แต่เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสงบ และพลังแห่งศรัทธา หลวงพ่อมักใช้ที่นี่เป็นแหล่งรวมจิตใจของคนที่ต้องการแสวงหาความสงบ หรือแก้ปัญหาชีวิต ท่านเน้นให้ทุกคนพึ่งพาตนเอง ผ่านธรรมะที่เข้าใจง่าย เช่น การตั้งสติ การรักษาศีล และการแผ่เมตตาครับ วิชาอาคมและการช่วยเหลือ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลวงพ่อโอภาสีเป็นที่เคารพศรัทธาคือ ความสามารถทางวิชาอาคมของท่าน หลวงพ่อมักใช้ความรู้ด้านนี้เพื่อช่วยเหลือผู้คนในด้านต่างๆ เช่น การปัดเป่าทุกภัย การปลุกเสกเครื่องราง หรือแม้กระทั่งการทำพิธีเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตของผู้คนที่มาหา เครื่องรางของขลังของท่านได้รับความนิยมอย่างมาก เช่น เหรียญพระหลวงพ่อโอภาสี ซึ่งเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกๆของท่าน เชื่อกันว่ามีพุทธคุณในด้านแคล้วคลาด ป้องกันภัย ตะกรุดและผ้าผง ที่ผ่านการปลุกเสกอย่างพิถีพิถัน วัตถุเหล่านี้เชื่อกันว่าช่วยเสริมเมตตานำพาความสำเร็จและปกป้องคุ้มครองผู้ที่บูชา
เราต้องพยายามให้ดีรักษาจิตให้บริสุทธิ์สดใสมีความคิดไม่ดีเข้ามาให้มีสติในทุกๆวันหลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดคอยรักษาความสงบใจมีสติอยู่เสมอไม่ให้หลงสร้างความดีในทุกขณะ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้เราหงุดหงิดคอยรักษาความสงบใจ มีสติอยู่เสมอไม่ให้หลงสร้างความดีในทุกขณะสังวรประทานที่เราตั้งใจป้องกันอกุศลกรรมไม่เข้ามาหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจทำให้เราเสียความสงบในใจ เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทายอย่าปล่อยให้จิตใจหวั่นไหว ฝึกให้เข้มแข็งและมั่นคงให้สติเป็นแนวทางในชีวิต การพยายามต้องไม่หยุดนิ่งพัฒนาตนในทุกวันไปความดีที่เราสร้างนั้นจะทำให้จิตใจสดใสสังวรประทานที่เราตั้งใจป้องกันอกุศลกรรมไม่เข้ามาหลีกเลี่ยงสิ่งที่อาจทำให้เราเสียความสงบในใจ เราต้องเผชิญกับความท้าทายอย่าปล่อยให้จิตใจหวั่นไหว ฝึกให้เข้มแข็งและมั่นคงให้สติเป็นแนวทางในชีวิต การพยายามต้องไม่หยุดนิ่งพัฒนาตนในทุกวันไปความดีที่เราสร้างนั้นจะทำให้จิตใจสดใส ยายามให้ดี รักษาจิตใจบริสุทธิ์ มีสติในทุกขณะ สร้างความดีในทุกวัน เราต้องเผชิญกับความท้าทาย อย่าปล่อยให้จิตใจหวั่นไหว ฝึกให้เข้มแข็งและมั่นคง ให้สติเป็นแนวทางในชีวิต
สำหรับคำสอนของหลวงพ่อโอภาสี ท่านเน้นย้ำเรื่องศีลธรรม ความซื่อสัตย์และความเพียรพยายามครับ ท่านมักพูดเสมอว่า การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยาก ขอเพียงตั้งใจและมีศรัทธาที่แท้จริง หลายคนที่มาขอคำแนะนำจากหลวงพ่อมักได้แนวทางชีวิตที่ช่วยให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ อาศรมบางมดในปัจจุบัน แม้ว่าหลวงพ่อโอภาสีจะละสังขารไปนานแล้ว แต่อาศรมบางมด ยังคงเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้ศรัทธามักเดินทางมาสักการะกันอยู่ครับ หลายคนมาทำบุญ อธิษฐานขอพร และระลึกถึงคำสอนของท่าน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของหลวงพ่อโอภาสี และอาศรมบางมดครับ ผมเชื่อว่าท่านจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคน ทั้งในเรื่องการปฏิบัติธรรม ความเมตตา และการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ถ้าท่านใดสนใจ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากไปสัมผัสสถานที่จริง ก็ลองไปเยือนที่อาศรมบางมดดูนะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศแห่งความสงบ และพลังศรัทธาอย่างแท้จริงครับ ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามชมครับ